สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่อาจารย์มีเวลานะครับ แล้วก็จะมาพยากรณ์นะครับ ลัคนาราศีต่อไปประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้เองวันที่อาจารย์บันทึกรายการนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะครับ ก็ก่อนจะไปเข้าในส่วนของลัคนาราศีต่อไปนะครับ ก็คือลัคนาราศีสิงห์นะครับ ก็จะมาพยากรณ์ล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักแล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ คราวนี้ก็ ก่อนที่จะมาเข้าประเด็นนะครับ ก็อาจารย์ก็รู้สึกว่าช่วงเวลานี้นะครับ วันนี้เองนะก็ตรงกับวันที่ 6 นะครับ วันที่จำบันทึกรายการเนี่ยวันที่ 6 มิถุนายนนะครับ ก็ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 2,671 รายนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิต 23 รายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า สถานการณ์ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับ หลายๆท่านก็คง ยังรอหรือว่ายังเก็บข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าช่วงเวลาเนี้ยถ้าเรายังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือว่าวัคซีนที่เราจะไปฉีดนะคือไม่ตรงกับใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอให้ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ศึกษารายละเอียดนะครับของแต่ละคนนะครับ ก็ตามแต่ละคนพิจารณาเลยนะครับ สุดท้ายก็คือว่า อย่างน้อยนะครับ ก่อนที่เราจะได้รับวัคซีนนะครับที่เป็นที่เราโอเคกับมันนะว่าง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำไงครับ ก็คือเราต้องการ์ดอย่าตกนะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับ ช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ คราวนี้พอมาถามว่าเอาแล้วอย่างนี้เราจะยังไง เราก็ต้อง save ตัวเองให้สุดๆนะครับ เราออกไปไหนมาไหนก็ต้องคิดซะว่าโอเค คนที่เราออกไปเจอไปพบปะเนี่ยคือเป็นโควิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะได้ save ตัวเองให้ชัดเจนนะครับ ก็คืออย่าลืมนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ พกเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่ไปที่พื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ สุดท้ายก็คือว่าอย่าลืมนะครับ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ก็อย่างไรก็แต่อาจารย์ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ที่ได้ รับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ จากโควิด -19 ทุกๆคนนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืม นะครับ save ตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ และคนรอบข้างเรานะครับ ก็จะปลอดภัยนะครับ คราวนี้กลับมาว่ากันในส่วนของลัคนาราศีต่อไปนะครับ ก็คือลัคนาราศีสิงห์นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ประจำเดือนนะครับ อาจารย์จะพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2564 นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะครับ แล้วก็การงานจะเป็นยังไงนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวศุกร์นะครับ กัมมะสหัชชะนะครับตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับได้ตำแหน่งเป็นเขาเรียกว่าเกษตรนะครับตั้งแต่8กันยายนจนถึง2ตุลาคมก็คือแค่ต้นเดือนตุลาเองนะครับแล้วก็ตั้งแต่3ตุลาคมไปจนถึง30ตุลาคมนะครับก็จะโคจรเข้าสู่เรือนพันธุนะครับได้คู่มิตรกับเจ้าเรือนนะครับคราวนี้ถามว่าช่วงเวลานี้การงานเป็นไงก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับชัดเจนนะครับเพราะว่าดาวจุเรือนการงานนะครับโคจรอยู่เรือนสัตว์ชะก็จริงนะครับก็แสดงว่าต้องมีการไปติดต่อไปพบปะไปสร้าง connection ไปหน้างานหรือไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะมั่นคงนะครับในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าการงานณช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์สู้ๆแล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ คราวนี้การงานดีนะครับก็มาดูซิการเงินจะเป็นยังไงบ้างของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวพุธนะครับ ก็โคจรนะครับกระดุมพระกระดุมพระนะครับตั้งแต่23สิงหาคมไปถึง29ตุลาคม นั่นหมายความว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย การเงินก็ถือว่าดีเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับโคจรเป็นเกษตรนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันมีเกณฑ์มีมุมที่ดีนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ การงานก็ดีการเงินก็โอ้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ดีเลยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องสู้แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนะครับของเดือน ตุลาคมนะครับคือดาวพฤหัสบดีที่เคยเล็งชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่นะครับตอนนี้ก็เขาเรียกว่าโคจรนะครับอยู่ในเรือนอรินะครับของพื้นดวงชะตานะครับ แต่ไม่เป็นไรครับแค่หมายความว่าถ้าเราอยากจะทำอะไรณช่วงเวลานี้นะครับมันอาจจะมีเกณฑ์ที่มีอุปสรรคมีปัญหาบ้างแต่ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ คือคิดไต่ตองให้รอบคอบด้วยสตินะครับแล้วก็ลุยให้เต็มที่อย่างไรก็แล้วแต่ดาวเจ้าเรือนการงานโคจรในมุมที่ดีการเงินก็โคจรอยู่ในมุมที่ดีมีเกณฑ์ที่ดีทั้งการงานการเงินชัดเจนนะครับ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องของคู่ครองความรักนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับก็คือนะครับดาวราหูนะครับดาวราหูตอนนี้โคจรนะครับอยู่ในเรือนนะครับ กัมมะนะครับ จริงๆโคจรอยู่ตั้งแต่10กันยายนพุทธศักราช2563นะครับยิงยาวไปจนถึง30มีนาคมนะครับพุทธศักราช2565นะครับปัตตนิกัมมะ นั่นหมายความว่าก็ยังถือว่าเป็นมุมที่ดีนะครับใครที่เคยฟังคลิปอาจารย์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์เองก็จะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับส่วนท่านใดที่เพิ่งมารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ให้เข้าใจไว้เลยว่าช่วงเวลานี้เองเป็นช่วงเวลาที่นะครับเราเจ้าชะตาเองก็ต้องช่วยกันนะครับกับคู่นะครับช่วยกันทำมาหากินช่วยกันลุยงานนะครับให้เต็มที่นะครับเพราะเราเหนื่อยเรา เรียกว่าเจ็บมาเยอะแล้วก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องลุยให้เต็มที่นะครับมันก็มีมุมที่ดีเช่นเดียวกันนะครับส่วนท่านใดนะครับที่ยังไม่มีคู่หรือกำลังคนเขาเรียกว่าคุยกับคนที่รู้ใจอยู่นะครับหรือมีคนเข้ามาคุยนะช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องเรียกว่าเกิดจากเรื่องการงานการติดต่อการประสานงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีเกณฑ์ที่เราจะไปต่อกันได้นะครับคราวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะคบกันหรือไปต่อกันได้หรือความรักจะดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ต้องไปดูในพื้นดวงชะตานะครับของเจ้าชะตาอย่างละเอียดอีกทีนะครับหากท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถมาตรวจดวงชะตากับทางอาจารย์ได้นะครับแค่แอดไลน์ Official Account มาได้ที่ @209ALRZO นะครับหรือรายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะครับใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็มาลองตรวจชะตากันนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลองดูว่า เราจริงๆแล้วที่เราดูเนี่ยบางคนยังไม่รู้เลยว่าเราใช้วันกับเดือนเช็คมาตลอดเลยว่าอ๋อเราอยู่วันนี้เดือนนี้ อยู่ลัคนาราศีสิงห์แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่คุณใช้วันกับเดือนเนี่ยมันคือราศีนะครับคราวนี้การที่จะผูกดวงวันลัคนาแล้วก็หาลัคนาเนี่ยคือมันต้องใช้วันเดือนปีนะครับเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแม่นยำมากกว่าแล้วก็ตรงกับตัวเจ้าชะตามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นหากท่านใดนะครับยังไม่รู้หรือยังไม่แน่ใจนะครับว่า เราเกิดลัคนาราศีอะไรนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์ Official Account นะครับ มาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ แจ้งได้เลยนะครับถ้าเกิดแอดเข้ามาแล้วมีอะไรเด้งขึ้นมาก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเรา รู้วัตถุประสงค์ของเราแล้วว่าเราต้องการจะอยากทราบลัคนาราศีตัวเองนะครับก็แจ้งไปเลยว่าผมอยากทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ แล้วก็แจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง4ข้อนะครับ1ชื่อ2วันเดือนปีเกิด3เวลาเกิดอันนี้จำเป็นมากนะครับขอให้เช็คเวลาเกิดของตัวเองให้ชัดเจนนะครับไม่ต้องมาถามอาจารย์ว่าเวลานี้ได้เปล่าประมาณนี้ได้เปล่าไอ้อย่างนี้ไม่ต้องแล้วนะครับคือเสียเวลามากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรู้นะครับคุณต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับไปหาข้อมูลไปเช็คข้อมูลมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ค่อยเข้ามาสอบถามนะครับว่าเราอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับแล้วก็แจ้งข้อมูลให้ครบนะครับข้อ3นี่สำคัญมากนะเวลาเกิดนะครับถ้าใครไม่รู้ไม่ต้องแอดมาถามนะครับเพราะว่า อาจารย์ก็ จะลำบากนะครับในการที่ต้องมานั่งตอบกลับอีกเพราะไม่ใช่แอดมาคนเดียวแอดมาเพียบเลยเพราะฉะนั้นคือ ก็ต้องเข้าใจทางอาจารย์ด้วยนะครับข้อ4จังหวัดที่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีข้อมูลครบทั้ง4ข้อนี้แล้วนะครับแล้วยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ลัคนาราศีอะไรนะครับก็ นะครับแอดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็รีบสอบถามเพื่อจะได้นำข้อมูลนะครับที่เรารู้ว่าอ๋อเราอยู่ลัคนาราศีนี้จริงๆเราจะได้เอาไปใช้ในการที่เราจะไปเช็คดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่หรือจะไปช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel หรือจะเป็นอาจารย์ท่านอื่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับจะได้รู้ข้อมูลนะครับจะรู้ว่าอ๋อเวลาที่เขาพูดกันว่าดาวนี้ย้ายดาวนั้นย้ายดาวนู้นพักดาวนี้ สุดท้ายแล้วส่งผลอะไรกับพื้นชะตาเราครับเพราะบางทีเราอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นนะครับ บางครั้งดาวโคจรมาอาจจะไม่ได้มีผลอะไรกับเรามากมายนะครับขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านด้วยนะครับก็ขอให้เข้าใจไว้ตามนี้นะครับ ส่วนท่านใดยังไม่เข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับราศีและลัคนานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปแบบเต็มนะครับเพื่ออธิบายระหว่างราศีนะครับคืออะไรนะครับแล้วลัคนาราศีคืออะไรและสุดท้ายเราต้องใช้อะไรนะครับ แต่ถ้าเอาแบบสั้นๆง่ายๆตอนนี้นะครับถ้าใครรู้ลัคนาราศีแล้วก็ให้คุณดูที่ลัคนาราศีเป็นหลักนะครับ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับเพราะมันก็จะมีคนอีกบางกลุ่มที่ลัคนากับราศีก็คืออยู่ในจุดอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับก็มีนะครับก็ขอให้เข้าใจไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ คราวนี้มาว่ากันในส่วนของเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับตอนช่วงเดือน28 กันยาที่ผ่านมายิงยาวไปจนถึง7 พฤศจิกาก็หมายความว่าวันที่อาจารย์พยากรณ์ในของเดือนตุลาคมเนี่ยช่วงเวลานี้เองเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยงานดีเงินดีความรักก็เป็นไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นนะครับ สุขภาพอย่าลืม check up ด้วยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับหรือถ้าเรา check up สุขภาพร่างกายทุกปีนะครับก็ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราเริ่มอายุมากขึ้นอย่าลืมตรวจเช็คสุขภาพเราประจำปีนะครับทุกๆปีก็จะดีกับตัวเรานะครับแต่ช่วงเวลาเดือนตุลาคมเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับงานดีบางทีเราอาจจะเครียดมากเกินไปก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับก็อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพตรงนี้ให้ดีๆด้วยถ้ามันมีเกณฑ์ที่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะช่วงเวลานี้นะก็ขอให้ดูแลนะครับสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านนะครับก็ขอให้เต็มที่นะครับ แต่ อย่าลืมนะครับที่สำคัญ ประเด็นนี้ก็คือว่าวันนี้วันที่จะบันทึกรายการเนี่ยก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่6มิถุนายนนะครับพุทธศักราช2564นะครับก็ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอย่าลืมนะครับการ์ดต้องอย่าตกนะครับเพราะฉะนั้น save ตัวเอง save คนอื่นนะครับช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปที่อาจารย์ทำการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช2564นะครับคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ในการประยุกต์หรือนำไปใช้ในเป็นแนวทางในการบริหารจัดการชีวิตหรือเรารู้ว่าโอเคตอนนี้เดือนนี้เราเป็นยังไงเราจะได้ลุยให้เต็มที่นะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่คนชอบสอบถามมาว่าอาจารย์ผิดเดือนไหมตอนนี้เดือนเนี่ยวันที่จำทึกรายการเดือนมิถุนายนเองทำไมตอนนี้พูดเดือนตุลาคมแล้วไม่ผิดครับเพราะว่าช่องอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับอาจารย์ก็จะพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อยๆ3เดือนขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ติดตามก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราดูตั้งแต่แรกเดือนนี้เป็นอย่างนี้ดาวที่โคจรมาส่งผลกับเราอาจจะมีช่วงเวลา น้อยบ้างนานบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอให้รู้ว่าโอเคอย่างน้อยถ้าเกิดคุณรู้ล่วงหน้าหลายๆเดือนเนี่ยคุณก็จะเขาเรียกว่าวางแผน จัดการชีวิตนะครับได้ง่ายยิ่งขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมารู้เอาตอนต้นเดือนเช่น อยากรู้จังเลยพื้นชะตาเราเดือนมิถุนาเป็นยังไงแล้วคุณมารู้ตอนสมมติคุณมารู้วันนี้วันที่6ถามว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะทำอะไรไม่ทันแล้ว มันก็จะรีบๆโลกๆคือก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราพร้อมทำไมเราไม่เช็คหรือเรารู้ลัคนาราศีตัวเองและต่อให้เราไม่ไปดูดวงอย่างละเอียดเนี่ยเราดูแบบเป็นแมสคร่าวๆเนี่ยเราก็จะดูว่าอ๋อเดือนนี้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 การงานการเงินความรักของเราเป็นยังไงบ้างอย่างน้อยนะครับคุณก็ได้รู้ข้อมูลนะครับคร่าวๆเพื่อที่จะเตรียมตัวนะครับต่อสู้กับอุปสรรคหรือว่าเตรียมตัวที่เราทำใจนะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอย่างนั้นขึ้นแล้วถ้านั่นเราจะทำยังไงต่อไปนะครับก็เพื่อเป็นแนวคิดนะครับให้เราไปใช้ในการ นะครับ adapt กับชีวิตของพวกเราเองนะครับเพื่อ จะได้ก้าวเดินอย่างมั่นคงแล้วอุปสรรคจากมากก็จะน้อยลงจากน้อยลงก็อาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับเราเลย นะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนโชคดีนะครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วย วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ